มีบ้านที่ไม่มีไฟฟ้าใช้นี่ท่านได้เข้ามาดำเนินการแก้ไขยังไงบ้างครับ
ครับ สำหรับกรณีชุมชนบ้านหนองกุ้งนะครับ ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้มาหลายสิบปีเนี่ยนะครับ หลังจากได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงในเบื้องต้นแล้วเนี่ยกับทางเทศบาลตำบลดงหลวงนะครับ ซึ่งเป็น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่รับผิดชอบในพื้นที่เนี่ยนะครับ ท่านนายกโชควิทย์เองก็ติดตามดูแลเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้ว นะครับ เนื่องจากพื้นที่บริเวณนี้เนี่ย การขยายเขตไฟฟ้าเพื่อ มาให้พี่น้องได้ใช้บริการเนี่ยใช้งบประมาณค่อนข้างสูง อยู่ที่อยู่ที่ประมาณสองล้านแปดนะครับ ซึ่งกับจำนวนประชากรที่มีผู้ใช้บริการอยู่ ยี่สิบหก ครัวเรือนเนี่ย ทำให้ อัตราค่าใช้จ่ายในการลงทุนของการไฟฟ้า เนี่ยนะครับ ไม่เพียงพอเนื่องจากว่าต่อครัวเรือนเนี่ยการไฟฟ้าจะลงทุนที่ ห้าหมื่น บาทต่อครัวเรือน แต่ที่นี่ถ้าจะลงทุนก็ประมาณ หนึ่งแสน บาทเศษซึ่งไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์นั้น ก็เลยไม่ได้รับการอนุมัติในในช่วงที่ผ่านมานะครับ แต่ในขั้นตอนล่าสุดเบื้องต้นเนี่ยนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย ทางเทศบาลตำบลดงหลวงได้ประมาณการนะครับนำเสนอไปที่ส่วนกลางแล้ว นะครับ ซึ่งทราบจากการตรวจสอบเอกสารที่ว่าไปอยู่ที่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ซึ่งอำเภอเองก็จะได้ ติดตามถึงขั้นตอน ในการให้ความช่วยเหลือในกรณีนี้ต่อไป แต่ว่าในเบื้องต้นที่ได้ปรึกษาหารือกันเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ กับทางเทศบาลตำบลดงหลวง แล้วก็ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอคำชะอีนะครับ วันนี้ท่านผู้จัดการก็มาด้วยตนเองเนี่ย เราเองก็กำหนดแนวทางไว้ว่าจะมีการประมาณการค่าใช้จ่ายใหม่ นะครับ ว่ายังคงมี ราคาเท่าเดิมหรือไม่ แล้วก็นำเสนอไปที่ ส่วนกลางอีกครั้งหนึ่ง ในขณะเดียวกันก็จะได้นำเรียน ทางจังหวัดนะครับ ในการแก้ไขปัญหาในแนวทางที่สองคือการ สมทบเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินการนะครับ ซึ่ง ก็ คาดหวังไว้ว่าจะได้รับการสนับสนุนนะครับ ส่วนในแนวทางอีกแนวทางหนึ่ง ที่คิดว่าสามารถดำเนินการได้ในในระยะการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเบื้องต้นนี้ก็คือการ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์จากโซลาร์เซลล์ ซึ่งก็จะได้ประสานงานทางส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งหากมีโครงการที่จะพิจารณาสนับสนุน ชุมชนหนองทุ่งแห่งนี้ได้ก่อนเป็นเบื้องต้น ก็จะได้เร่งดำเนินการเพื่อประสานงานให้พี่น้องได้รับการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในเรื่องนี้ไปก่อนครับ
ครับไอเป็นยังไง เกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าที่อำเภอออกมา ดูแลให้ตอนนี้ครับ
ครับ ครับ ถ้าเขามาช่วยกับผมก็ภูมิใจครับ เรื่องไฟฟ้าเนี่ย
พอใจในเรื่องของอำเภอแก้ไขให้เบิดทุกอย่างบ่ครับ
ครับผมก็มาเบิ่งอยู่ครับมาดูแลครับพอใจครับ ทางอำเภอเพิ่นก็มาครับงานที่เราไปชอบผมก็มาเบิ่งอยู่ครับ
จากขอบคุณทั้งอำเภอทั้งอบตนั่นเลยนะครับ
ผมก็ขอขอบคุณหลายๆครับ ที่เขามาช่วยเหลือครับ ผม ดีใจครับ ครับ